สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้จะพามาทำอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องตับหวานค่ะ จะพามาทำลาบตับหวานนะคะ พี่น้องอันนี้คือผักที่ใส่ลาบเฮาทั่วไปนะคะ แต่ว่าพิเศษของย่านี่จะมีพริกซอยนะคะเพราะว่าสลาบหมูลาบไก่ลาบหยังกะซางค่ะจะซอยแบบพริกใส่ลงไปน้ำค่ะ อันนี้ก็ใบมะกรูดเอ่อใบสะระแหน่ใบเอ่อ ผักหอมเปรย์นะคะ พี่น้องแล้วก็ หอมแดงค่ะซอยลงไปค่ะ เครื่องปรุงลาบเอาง่ายๆค่ะ อันนี้คือตับหมูค่ะ พี่น้องย่าล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วย่าจะเอามาลวกก่อนค่ะ ย่าเป็นคนประเภทที่แบบว่าบ่ชอบเอ่อตับหมูที่เป็นน้ำดำๆขุ่นๆนะคะ พี่น้องเวลาเขาเฮ็ดอาหารนะ ก็บ่ฮู้คือกันนะคะว่าเป็นอีหยังค่ะ พี่น้องเห็นแล้วมันมันชวนบ่ให้บ่อยากกินนะคะ พี่น้องย่าก็เลยจะเอาตับหมูมาลวกให้น้ำดำๆออกก่อนค่ะ เป็นเมนูง่ายๆหรอกค่ะพี่น้อง ก็จะลวกพอสะดุ้งไฟละค่ะพี่น้องเพราะว่าจังไดก็จะเอาตับมาลวนอีกคือเก่าอยู่ พี่น้องสิว่าสิเฮ็ดอีหยังหลายขั้นตอนยุ่งยากเลยนะคะ อะค่ะพอน้ำเริ่มเดือดค่ะเดี๋ยวก็จะใส่ตับหมูลงไปเลยตับหมูเหลือชิ้นหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลวนให้น้ำดำๆมันออก นี่ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่บ่ชอบอีหลีค่ะไอ้น้ำขุ่นๆดำๆของตับหมูค่ะเป็นหยังกับบ่ฮู้ค่ะพี่น้องทั้งบ่ว่าสิเป็นตับหมูตับไก่นะคะประเภทเครื่องในไก่คือกันค่ะเวลาเยาสิเฮ็ดเยาก็สิร่วนต้มน้ำลวกออกจังซี่ก่อนค่ะ บางคนก็บอกว่าน้ำหวานมันก็ออกเบิดเนาะค่ะพี่น้องก็จักสิว่าจังไดเนาะค่ะเพราะว่าเป็นคนที่บ่ชอบอีหลีค่ะ เอาละค่ะหลังจากรวนพอสะดุ้งไฟแล้วค่ะทีนี้เราก็จะเอามา ร่วนใส่หม้ออีกรอบนึงเด้อพี่น้องอะค่ะก็สมมติร่วนใส่หม้อต่อพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดเลียนแบบย่อเด้อค่ะเพราะว่าเทียสิได้กินแท้ๆตับก็จะแข็งแล้วก็ความหวานของตับก็จะออกเบิดนะคะอันนี้คือความชอบส่วนตัวเพราะว่าเป็นคนที่บ่ชอบสีดำๆของตับนะคะ ของน้ำตับค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่ผงปรุงรสได้พี่น้อง ตอนนี้ล่ะค่ะ อันนี้คือเห็ดตับหวานนะคะพี่น้องใส่ผงปรุงรส ค่ะ เอาละค่ะรวนเห็ดตับสุกค่ะที่นี่ก็สิปรุงรสได้ค่ะก่อนที่จะเอาตับมาลวนย่าหมักใส่กับแป้งมันกันด้วยค่ะพี่น้องหมักทิ้งไว้กับแป้งมัน ห้าถึงสิบ นาทีแล้วเอาล้างออกทำความสะอาดเราค่อยเอามา เอ่อต้มน้ำถิ่มเนาะค่ะมาค่ะที่นี่เดี๋ยวย่าจะพามาปรุงลาบต่อจ้าหลังจากนั้นค่ะเราก็มาทำการปรุงตับหวานสไตล์เย่าด้วยจ้ะพี่น้องผู้ใดกะ เฮ็ดตามสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะนี่ของเย่าจะเฮ็ดประมาณนี้ค่ะทั้งลวกทั้งต้มทั้งลวนค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วก็เป็นเม็ดโคโลคิเลได้พี่น้อง แล้วก็พริกป่นหน่อยหนึ่งเพราะว่าจะใส่พริกสดค่ะ แล้วก็น้ำปลา ใส่ลงไป แล้วก็ใส่บักนาวค่ะสีส้มๆแน่ด้วยจ้ะ มักไผ่มักมันคือคนว่าล่ะค่ะ <laughs> พี่น้องสวัสดิ์ผ้าเห็ดอีหยังเนาะนี่แหละค่ะตำหวานสไตล์เย้าสประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่เครื่องปรุงลาบลงไปเลยบ้านในหายห่อนเลยพี่น้องเย้าใส่ลงไปเลยเพราะว่า บ่มีเวลาค่ะผู้ทากินเขาก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยฝ่าวในเวียกในงานใน ผู้สิกินเขานำค่ะ เอาค่ะ ขออนุญาตชิมรสหน่อยนึงค่ะ พี่น้องเสือมันคือเห็ดง่ายเห็ดตับหวานก็สีละค่ะ โอเคละค่ะสมเนนิดนึง เติมเข้มเนจักหน่อยเผ็ดหอมบกพริกสดแล้ว แค่นี้ก็เอาอยู่ค่ะ มาค่ะทีนี้เดี๋ยวจะสปแตงเขาสู้กินจ้าตับหวานเย่าแล้วละค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะลาบตับหวานค่ะพี่น้องนี่ค่ะขั้นตอนการทำค่อนข้างสิยุ่งยากแน่นะคะพี่น้องทั้งลวกทั้งต้มทั้งเอามาล้วนอีกค่ะนี่ค่ะหมูนะคะตับหมูนี่ค่ะพี่น้องเย่าก็จะเอาไปหมักกับแป้งมันก่อนนะคะพี่น้องล้างทำความสะอาดให้ย่างดีค่ะเราค่อยเอามา เฮ็ดลาบนะคะพี่น้องเพราะว่าที่จริงนะคะพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดกินเองอะเฮาบ่ต้องแบบ เอ่อต้มออกก็ได้นะคะพี่น้องแต่ว่าย่าเป็นคนที่บ่ชอบมักน้ำดำๆของตับแบบจังซี่นะคะก็เลยเอาไปลวกออกก่อนทานน้ำนึงค่ะพี่น้องเราค่อยเอามาร่วนพอสุกนะคะก็เอามาปรุงรสลาบค่ะก็ใส่ เอ่อปรุงเหมือนลาบทั่วไปนี่แหละค่ะพี่น้องของห้องย่านี่ค่อนข้างสิยุ่งยากในนิดนึงนะคะนี่ค่ะผักค่ะพี่น้องก็จะมีมะระขี้นกลูกเบิ่มละค่ะแล้วก็ใบโหระพาพริกโดดนะคะพริกโดดแล้วก็กระเทียมแตงกวาใบหัวเสือค่ะค่ะบ่ได้ค่ะเป็นเมนูลาบนี่ต้องกินกับใบหัวเสือเข้ากันมากๆเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวห่อนๆนะคะ เอาละค่ะพี่น้องค่อนข้างจะฝ่าวแน่สร้างก็มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดบ้านนะคะขอพูดหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามั่วนัวหัวมวนเขาเมื่อกี้เขาหอมผ้า มาค่ะ มากินตับหวานด้วยกันแซ่บๆจ้า